Haunted Mountain The Yellow Taboo หรือคำสาปเสื้อกันฝน ก็พร้อมให้คอหนังได้พิสูจน์ความสยองกันแล้วนะครับในวันที่ 4 กันยายนคำสาปเสื้อกันฝนก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการจับตามองจากผู้ชมชาวเอเชียพอสมควรนะครับ นั่นก็เป็นเพราะหนังสร้างจากหนึ่งในตำนานเหนือธรรมชาติที่น่ากลัวมากๆในช่วงศตวรรษ 1970 ของไต้หวัน ที่ควบคู่ไปกับเรื่องราวความสยองของปลาหน้าคนและเด็กหญิงในชุดสีแดงนะครับ ซึ่งก็ว่ากันว่าชายในเสื้อคลุมกันฝนสีเหลืองนี้จะปรากฏอยู่ท่ามกลางหมอกหนาทึบ และหากผู้ใดเผลอสบตากับเขาก็จะต้องทำตามคำสั่งของเขานั่นเอง แม้กระทั่งการสั่งให้ไปจบชีวิตของตัวเองก็ตามนะครับ และที่สำคัญภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นผลงานของทีมงานที่เคยได้รับเสียงชื่นชมมาแล้วจากภาพยนตร์เรื่อง The Tank Alone เมื่อปี 2015 จากฝีมือการกำกับของไส้เจียอิง ผู้เคยได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลามจากหนังสือเรื่องรีเมียนในงานบิแฟนเมื่อปี 2023 มาแล้วอีกด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มขวัญใจชาวเอเชียอย่างเจสเปอร์หลิวที่จะมาร่วมสร้างความระทึกขวัญไปกันพร้อมกับเฉาโยวหนิงและเองเจล่าหยวน โดยจะพาผู้ชมย้อนรอยเรื่องราวลี้ลับบนเขาสูง ที่ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับเสื้อกันฝนสีเหลือง อันเป็นที่มาของคำสาปในตำนานนั่นเองนะครับ